สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามช่างเบิร์ดนะครับ ใน YouTube หรือว่าติดตามกันในช่อง Facebook นะครับ วันนี้ช่างเบิร์ดมารีวิวนะครับนะครับ มีดเหน็บครึ่งแคมป์นะครับครึ่งเหน็บนะครับเล่มนี้นะครับ ก็เป็นงานสั่งของพี่ทูนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เล่มนี้นะครับ ก็เริ่มต้นด้วยมีมีซอง พี อี ให้นะครับ แล้วก็มีกิฟล็อกข้างหลังนะครับ ล็อกเข็มกลัดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับนะครับ ข้างในก็เป็นงานผิวไฟนะครับ วัสดุวันนี้เราก็ใบลอตเตอรี่นะครับ หรือว่าเหล็กเจาะหมุนนะครับนะครับ ด้ามก็เป็นด้าม full tang นะครับ ประกบด้วยไม้เสมสารซ้ายขวานะครับ แล้วก็ฝังหมุดทองแดงอยู่สองจุดนะครับ แล้วก็หมุดอลูมิเนียมอยู่สองจุดนะครับ ด้ามก็ทำให้เว้าๆนะครับ full tang เว้าๆจับกระชับมือนะครับ อ่า ใบยาวสิบนิ้วนะครับ ด้ามห้านิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็สันกกก็หนามันห้ามิลนะครับ ไล่เรียวปลายนะครับ กว้างก็ประมาณ สองจุดสาม นะครับ เล่มนี้ผิวไฟนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ งานสั่งของพี่นะครับ ทุนนะครับ เสร็จเรียบร้อย ก็อย่าไปใช้ในสวนยางนะครับ ความคมก็ประมาณนี้นะครับ วี ไอ พี บวกนะครับ นี่ช่างเบิร์ดเป็นมีดคมบางนะครับ ไม่คมไม่หนานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ คมมากๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่สั่งเข้ามานะครับ ก็พร้อมส่งมีดพร้อมส่งเลยนะครับ วันนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ฟันไม้ดูนะครับเทสไม้สักนิดนะครับ นี่นะครับ ไม้ก็ไม่ค่อยเหลือนะครับ ลองฟันให้ดูก่อนนะครับ ว่าจะติดไม้ดีไหมนะครับ นี่นะครับ น้ำหนักก็ประมาณแปดร้อยกรัมนะครับ นี่ครับ กระจายครับฟันครับ นี่ครับทดสอบให้ดูเลยนะครับ การกินไม้กินอะไรนะครับ มีดคมบางก็กินไม้ดีนะครับ อยู่ที่เรา นี่นี่ครับผม จะเป็นแค่ไหนก็กินไม้ดีมากนะครับ คมก็ยังแจ๋วเหมือนเดิมนะครับ นี่ไม่มีสะดุดนะครับ ชอบกดไลค์มีใจกดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างเบิร์ดทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ อบชุบก็ตามสูตรของผมเลยนะครับ เปิดคมก็เป็นรูปตัว วี สวยๆนะครับ งานก็ประมาณนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ นี่พร้อมกับซอง พี อี นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ชอบกดไลค์มีใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ